ลงปุ๊บเก็บของเข้า warp ตามนั้นเลยนะเข้า warp รูนี้นะอย่าไปเข้าอีกรูหนึ่งนะ
รู้รูไหนรูไอ้รูไอ้ข้างหน้าใช่ไหม
อ่า
ได้เลยครับกัปตัน
ไปละบ๊ายบาย
เดี๋ยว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 ค่อยไปพร้อมกันเดี๋ยวค่อยไปพร้อมกัน
บาย
<laughs> ยังไม่ฟังอะไรเลยนะ
<laughs>
อืมไหนสามศูนย์หนึ่ง อันนี้เยี่ยม โอเคไปแล้วจ้า
เข้าไปยังเนี่ย
กำลังเข้าไปกำลังเข้าไป โอ้ ตกใจ
เราไม่ตกใจหน่อยเหรอ แบบ
โอ้ย
โผล่มาปุ๊บเอ้ยเอ้าทำไมประตูแถวนี้โดนเปิดอ่ะ
ไม่จะตกใจแถวไหน
เอาหายแล้ว
ไม่จะตกใจเลย
เอ้า
มีคนอ่ะ
มีคนเหรอนั่นแหละ
ตายนะตายนะ มีคนเท่ากับตายนะ
ตายแล้ว
ตายนะตายนะ
ตายแล้ว
นู่นนู่นนู่นโอ้โหอยู่อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไกลสองร้อยเมตรเราสู้ไม่ได้แล้วเว้ย ยี่สิบเซนเราก็สู้ไม่ได้แล้วเว้ย
กระจอก
จะจูบปากกันไม่ยังยิงกันไม่โดนเลย โอ้ยบินที่มันสุดยอดจริงๆ
แต่ประตูแถวนี้โดนรูดหมดแล้วอะ
ไอ้บ้านนั้นยังไม่ได้รูท
เขา
อืม
มาไหน
นู่นนู่นมาข้างหน้านู่นเฮ้ยอันนี้มีพันท้าย รู้นะว่าปาระเบิด ไม่ต้องมาทำไข่สือเลย
อะไรไม่รู้อย่ารู้สิ
อืมอืม
รู้มันก็ไม่สนุกสิ
<laughs> รู้มากใช่ไหม
ปะบินดีกว่าเมียนตีไหม
อ่าแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์แปดสิบเก้าอยู่
แล้วก็นั่นเอาบอลลูนดีกว่า เอาคีรอฟบินไปกับคีรอฟ
เอ้ยเดี๋ยว อ๋อตัวตัววาคิลี่นี่เป็นตัวเข้าวงชั้นดีเลยนี่หว่า
เฮ้ยมีกล่องตรงนี้ให้รูดก่อนเดี๋ยวค่อยไปคีรอฟ
ได้ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้โห
ไปคนละฝั่งสิ
ไหนมันจะมีฝั่งไหนให้รู้ดิวะอันนี้มันไม่มีอะไรแล้วเนี่ย
เยี่ยม
ไอ้นิวมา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 นี่นี่ตรงนี้
เมนติแล้วเหรอ
มีมีละมีละมีละมามามา
อาติด
ขึ้นมาขึ้นมาเออ
ไปเลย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 
อู้ปูเบ็ดไปละจ้า ไม่อยู่แล้วเอเวน <laughs> โอ้โหโอ้โหกี่ตี้วะเนี่ยมึงดู สองตี้โอ้ยดีดีที่เราออกมาก่อนเนี่ย ถ้ามีตายห้องแน่ๆเลย
เฮ้ยใครยิงอะไรอ่ะ
อะไรวะ เอาเอเวทข้างหน้าก็มี โอ้เข้านี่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  โอ้ยเมื่อกี้ใจหายใจคว่ำหมด แถวนี้น่าจะไม่มีใครเฮ้ยอย่าปาสโมกเล่น
เดี๋ยวพอถึงเวลามันจะไม่มีใช้อย่าปาเล่นดิ
<laughs> บอกตัวเองเถอะ
บอกใจตัวเอง
เฮ้ย
อ่าอ่าอ่าไม่เอาก็ไม่เอา
อุ้ย
เอาไปเลย
เดี๋ยวอยากได้เกาะ อยากได้เกาะจังเลยอ่ะ
อยากได้เหรออยากได้เกาะเหรอ
ใช่แล้วเป็นคนชอบเกาะชอบเกาะเขากินเนี่ย
น้องอยากน้องอยากได้เกาะต้องทำไงอะน้อง
ขอข้าวขอแกงขอแหวนทองแดง
เก่าไปนะ
อันนี้อะ อืม บางทีก็ไม่รู้ความหมายของเพลงอย่างนี้เหมือนกันอ่ะ
อย่าพูดเถอะไม่รู้อะ
เออไม่รู้ครับ
เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ครับฟังไปงั้นแหละ ฉันได้แล้วสามศูนย์หนึ่ง
สองก็บอกไงสองก็บอกไง
ไม่มีสปิตไฟและมีร้อยนัดละ กูจะยิงแม่งให้ตูดแฉะให้หมดเลยพวกนี้เนี่ย กูจะตบมันด้วยกระสุนตบแบบเปีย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 
แล้วก็ใส่ติ๊บติ๊บติ๊บอุ้ยเหี้ย
เฮ้ยมันไปไกลเหลือเกิน อื
ไม่ใช่คนนะเมื่อกี้เกือบโดดลงเหวแล้ว
ม ไม่เป็นไรเพื่อน
โดดด้วยความ โดดด้วยความตั้งใจด้วยนะ
เอ้ยไอนิว
คุณเข้าใจใช่ไหม
เอ้ยไอนิวมึงอย่าเพิ่งไปไกลสิวะ ถ้าไปไกลแล้วมันช่วยไม่ได้ เฮ้ยนี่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 ข้ามนี่นี่ข้ามโชว์เลยข้ามโชว์เลยข้ามโชว์เลยนี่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 
ช่วยไม่ได้นะ ตกตายแล้วไม่ชุบนะ
อืม ขอขอโทษครับ
เอ้ยคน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 
ติ๊ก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 
ไปแล้วอ่ะเร็วมากเลย
อุ้ยเฮ้ยธนูธนูธนูจากหลังจากทางด้านหลัง นี่ไง นี่นี่ โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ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  อือหือ ชาร์จชิวกำ นั่นแหละสวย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 สโมกเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเข้าเข้าวงก่อนเข้าวงก่อนเข้าวงก่อน เอาไอ้เหี้ยนี่ไง มึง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 เอ้ยเก็บหมดเก็บหมดเก็บหมดครับเก็บหมดครับ ฮัลโหลเก็บ
ยังมีอีกยังมีอีกยังมีอีกยังมีคนไล่หลังอีก
โอเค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 เดี๋ยวเดี๋ยวชาร์จเกาะคำชาร์จเกาะคำ สวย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 
ของฝากนักกอล์ฟ
สวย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  จะบินจะบินหนีกันไหมจะบินหนีกันไหม ไหนมันมีคนไหนอีก
แล้ว
อืม
ยิงสกัดไม่ให้มันออกมา
ไหนมันมีไหน
ไม่รู้อะ
ไม่มีแล้ว เฮ้ย
ว่านี่ไง
นี่ มานี่มานี่มานี่นี่เดี๋ยวมานี่มานี่มานี่ มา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 สวยสวยสวยมาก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 เออนี่แหละ โอ้โหหนึ่งตี้ สองตี้ โอ้ ไม่อยู่หรอครับไม่อยู่หรอครับเอ้ยเดี๋ยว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  อืมบินนะครับท่าน รอดจากวุดวิด โอ้ยมีคนยิงกันทางด้านหลังเรา
อ่าเป็นไงมือไม่มีสมือ snipe ที่ไม่มี snipe เก่งไหม
เมื่อสมัยที่ไม่มีสไนอะ ไม่เก่งเอ้ยโอ้โหไอ้ที่กล่องทอง เชื่อแน่ว่าต้องเป็นอะไรที่ไร้ประโยชน์
อาจจะเป็นหมวกทองก็ได้นะ
โอกาสเป็นไปได้สิบสี่ล้านหกร้อยห้าแบบ
ดรสเต็งเหรอ
เฮ้ยนู่นนู่นนู่น
ของ ของอาสาศูนย์หนึ่ง
ไหนมัน โอ้โหไม่เอาว่ะ
ไม่มี snipe เหรอ
อืมตามแม่งไปก่อนเลย โดนไปโดนอีกเรื่องหนึ่ง
ไอของแต่งอาสาศูนย์หนึ่งนี่มันบวก
ไม่อยู่
buff อะไรอะ
อ่ามันจะทำการ
ล็อกหัว
อ่ายิงยิงเร็วขึ้นนี่เตอะ
เจอละ
อืม
วาคิรี่ตรงนั้นหนึ่ง
ตรงไหนติ๊กติ๊กติ๊กเลยติ๊กเลย สวยสวยสวยนั่นแหละ
แต่มันลงล่างไปแล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อืมเยอะแยะจัง
เจอของแล้วเจอของแล้วเจอของแล้ว
นี่ไงตัวตัวอันอันนี้นี่ชาเลโฟ
ไม่ไม่ได้ได้ได้
นี่
longbow แล้วได้ longbow แล้ว
เพียบ
ตอนนี้ได้ของดีแล้ว
อือหือ
เฮ้ยโดนสแกน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เราอย่าตอนนี้เราอย่าเพิ่งยิงเราเราอย่าเพิ่งยิง
ยิงเลยใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นซะอย่างเงี้ย
เฮ้ยคนคนข้างหลังข้างหลัง
กูกูมากูมาเองกูมาเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวติ๊กให้เดี๋ยวติ๊กให้
ผมรีบบินทันทีเลยครับ โอ้ยเราสแกนกรรมอีก เออ เออสวยสวยสวยโดนโดนโดนเยอะมากโดนเยอะมาก ถามว่าตายไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง
เอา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 
ไอ้เร็วเร็วมึงเร็วมึงลงก่อนมึงลงมาก่อน ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ก็แตกก็แตกก็แตก
โอเค อือหือ โดนไปนิดเดียวเองว่ะ
ลงล่าง ลงล่างลงล่างลงล่าง
โอเคได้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 
กอดท้องกอดท้องกอดท้องใครอยากใครอยากตายเกิด
มันมันนี่เลยไหมอือ ไอ้มีมีอันติบินแล้วนะ
ไปไหนอะไปไหนไปไหนเข้าวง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 
มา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 ตรงนี้มาตรงนี้สโมกก่อนสโมกก่อนสโมกก่อน ตรงนี้ สวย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  ปุ๊บ
ติ๊ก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 
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปข้างหน้าเนี่ย อืม
ตรงไหนตรงไหนดีตรงไหนดี ในเมืองเหรอนอกเมือง
เดี๋ยว เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ข้างบนนี่ก่อนอยู่ข้างบนนี่ก่อน
ได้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 ขึ้นบนสุดไปเลยนี่อืมเฮ้ยบนสุด ดีกว่าดูกว่า
ได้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 
บนนี้ดีกว่า เดี๋ยววงไล่ค่อยไป
ไอ้ยตอนนี้อยู่ตรงกลางตรงกลางวงเลยนะ
คุม เออใช่ตรงนี้มันไม่มีใครขึ้นมาได้แล้วไงตรงที่เราอยู่อะ
เอ้ยหรือว่า
เดี๋ยวมันจะขึ้นมาจากข้างล่าง
หรือว่าเราจะไปตรงนั้นเดี๋ยววะตรงข้างบนนั่นน่ะ
ขึ้นได้เหรอ
ได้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  มันจะเป็นทางที่เป็นทางเชื่อมมาจำได้ไหม
อ่ะฮะเดี๋ยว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 เองค่อยนี่เดี๋ยวมีชาร์จอันติไหม
อ่า ไม่มีที่ไม่มีที่ชานตีเลย ตอนนี้ได้ตอนนี้ได้สามสิบเปอร์เซ็นต์อยู่
อุ้ยเหี้ย
โอเคถ้างั้นนั่นไง เฮ้ย
ถ้าเกิดเรานิ่งไว้มันจะสแกนเจอไหม
ยังยังยัง เจอเจอเจอ
เอ้ามันก็เจออยู่เหรอ
ไม่ไม่ไม่แต่เมื่อกี้มันมันมันสุดระยะสแกนพอดี
ใต้ตีนใต้ตีนใต้ตีน
นั่นไง โอเค
รอมันยิงกันเองรอมันยิงกันเองอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ใช่ใช่ใช่นั่นไงนั่นไง
รอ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 
โอเคได้ได้เอ้ยนี่นี่มันอยู่ตัวเนี้ย เนี่ยเนี่ยยิงยิงได้ยิงยิงได้แล้วเนี่ยยิงได้แล้วเนี่ย
ออกจากระยะสาย อย่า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 แซดแซดแซดอันติอันติเดี๋ยวก่อน
เอาไหม
ฆ่านะไม่ใช่เอง
เฮ้ย
รอมันบวกกันข้าจะเอาของดีให้
นั่นมันอยู่บนนะ อ๋อโอเคอืมดีสิดี เฮ้ยรอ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 ให้วงบีบก่อนรอให้วงบีบเก็บเก็บเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนมันจะเห็นแสงมันจะเห็นแสง
เล็งทาง เล็งทางขึ้นเอาไว้นะ
ได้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  อืมยิงกันเองซะเนี่ยเนี่ยเนี่ยยิงได้นะเนี่ยยิงได้นะเนี่ย แต่แต่อย่า
ไม่เดี๋ยวเปิดตำแหน่งเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
แต่อย่าเลยเดี๋ยวเปิดตำแหน่งใช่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 
เรามีแค่เรามีแค่สองคนมันมีกันกี่คน อดใจไว้อดใจไว้
เฮ้ยไม่ไหวแล้วเว้ย อุ้ยระเบิดมีสองลูกว่ะ
ระเบิดไม่มีสักลูกแต่มีของดีอยู่
อืม
แต่ขอดูวงหน่อยซิ
เฮ้ยโอ้ยวงเรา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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า เฮ้ยต้องฆ่าวาคิรี่ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้นะไม่นั้นมันขึ้นมาได้นะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบเกือบโดนสแกน
วาคิรี่เหรอวาคิรี่เหรอ
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยด้านล่างเราอะ
วาคิรี่นะ วาคิรี่วาหาวาคิรี่
เออ ไม่ใช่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 เนี่ยเนี่ยไอ้ตัวตัวนี้มีเคเบิลตัวนี้มีเคเบิล มันจะไม่เห็นเราเลยวะเอาเอเวนมันเห็นกูละ
ชิบหายละ
ไปเลยไปเลยไปเลยปาปาปาไปปาไปปาไป
รอรอไอ้สองคนนั้นออกจากบ้านก่อนรอตี้นั้นออกจากบ้านนะ
นี่นี่นี่ปาปาปาเออปาปาไปตรงนู้นเลยปาไปตรงนู้นเลย ปาไปไหนเนี่ย
ปาลงข้างหลังไงตีข้างหลัง
มันมาเหรอ
เฮ้ยแต่ตอนนี้ทางขึ้นเรามันขึ้นไม่ได้นะ
เออใช่มันขึ้นไม่ได้
แต่ยกเว้นมียกเว้นมันมีวอลคิลี่อ่ะ
เฮ้ย
นั่นไงวอลคิลี่บอก
ขวา
รอรอรอดูก่อน
กูจะปาแล้วเผื่อแม่งแล้วกูไม่สนอะไรละ อืม
โดนสแกนกรรมอีกแล้วอ่ะ
แย่ว่ะ เดี๋ยวนะทำไมมันทำไมมันอยู่ข้างๆนี่วะ อุ้ย
รอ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 
ได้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 
เราทำได้ ทำได้อย่างเดียวคือรอ
ขี้ขาดขี้ขาดชิบหายเลย
เอ้ยตีในบ้านตายไปแล้วตีในบ้านตายแล้ว
โอ้โห
หนึ่งสอง
เอ้ยนี่ไงนี่ไง
วอลคิลี่เหรอ
ยิงเนี่ยยิงเนี่ยยิงได้นะเนี่ยเอาไหมเนี่ย เฮ้ยอย่าพอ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันไม่
หลบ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 อืม
รอก่อนเราต้องใจเย็นไว้
งั้นเอางั้นงั้นงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจังหวะที่มันบวกกันอ่ะเราจะไปซ้ำเลยนะ
เออ เออ
เอ้ยรอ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 ให้วงมันเล็กๆก่อน
หนึ่งสองนั่นไงมันบวกกันอยู่ เฮ้ยเนี่ยวอลคิลี่อ่ะของใครอ่ะ ใช่ skill วอลคิลี่เนาะ
ของมันเด
อ้าวต้องฆ่ามันให้ได้ไม่งั้นมันบินขึ้นมาหาเราได้
เฮ้ยนี่ไงไอเดี๋ยว
วอลคิลี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวตัวอะไรไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้
ไม่ใช่เหรอ
โอ้ย
ไหนขอดูวงหน่อยสิ
อันนี้อันอันนี้วงสุดท้ายละ
เอ้าเฮ้ยเฮ้ย
นี่นี่วงสุดท้ายละ
วงคนข้างในตายหมดแล้ววงข้างในคนข้างในตายหมดแล้ว แตกหนึ่ง
สวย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 
เอ้ายังไม่ตายเหรอ
ยังไม่ตาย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  อืม ชาร์จเกาะชาร์จเกาะเออสวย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 
ชิวๆอะครับ
อุ้ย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  เจ็บนะเจ็บนะ
หาคนหน่อย
มันอยู่เนี่ยมันอยู่ อืม
ไม่มันไม่ได้อยู่ในนั้น
นี่นี่ตรงนี้
มันอยู่ในตึกมันอยู่ในตึกในตึกอันตรายมาก
เฮ้ยเกาะแตกเกาะแตกเกาะแตก ตรงนี้
โอ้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 
อุ้ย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 เจ็บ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  โอ้โหเจ็บมาก
แตกหนึ่งก่อนนะ
สวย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 โอเค เกาะแตกเกาะแตกหนึ่งเกาะแตกหนึ่งเกาะแตกหนึ่ง อืมมึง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  สวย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 น็อกหนึ่ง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  วงบีบวงบีบวงบีบว่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อืมโอ้กระสุนหมดแล้วว่ะ เฮ้ยวงบีบอีกเวนเลย มึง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 เออ เออตาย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 อีกตัวเดียวอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวตัวเดียวนี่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 
อีกตี้หนึ่งอีกตี้หนึ่ง เอ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ทั้งตี้เลยทั้งตี้เลย
โอ้โห เฮ้ยทำไงดีวะ
มี warp มันมี warp อยู่ในตึกมันมี warp อยู่ตรงนี้เข้าไปเข้าไปข้างหลังมันได้เข้าไปข้างหลังมันได้
ไม่ได้ไม่ได้มันรู้หมดมันรู้หมด
โอ้ฮังตี้ฮังตี้
เฮ้ยเฮ้ยมึงมึงมึง อือหื
โอ้ไม่นะ
อ ไม่ไหวว่ะ
ตึกมันโดนบีบช้ากว่า
อือหืออือหือ
อะไรก็ใหญ่นะอะไรก็ใหญ่นะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ถ้าฉันมีสามคนแล้วก็ จะเป็นแพ้แน่